ฟังก่อนสิ
มีอะไรอ่ะ
หายโกรธหรือยัง
ซึ้งขึ้นเยอะ iMobile ห้าหนึ่งแปด พูดพร้อมเพลง background จาก iMobile by สามารถ
ปล่อยนะ
อืมกลิ่น
อ๋อเจ็บนะเนี่ย
โอ้ โอ้
ไปไหนแล้วอะ
ลูกแม่ใหญ่อ่อนรักปีโป้
ฮัลโหล หน่อยแน่ เป็นแบบนี้เหรอถึงจะโดน
ผิดเพลงแล้วครับ เดี๋ยวเราเอ้ย เดี๋ยวเราไปดูกันใหม่ละกัน ลูกแม่ใหญ่อ่อนรักปีโป้
ฮัลโหล
ว่าเธอจะไม่ฟังคำขอโทษจากปากชายคนหนึ่งว่าเขาเสียใจกี่ทีแล้วเรา
ชีวิต
บ้าขึ้นเยอะ i maisabai สามหกห้า พูดพร้อมเพลงแบ็คกราวด์จาก i ไม่สบาย by ซาร่า